สามารถ ฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา
นี้โควิด -19 ถึงแม้ว่าบางประเทศนั้นคุณผู้ชมมีวัคซีนโควิด -19 แล้วตัวเลขมันก็ยังพุ่งสูงอยู่นะครับไทยเองก็ยังเพิ่มขึ้นนอกจากความหวังเรื่องของวัคซีนแล้วครับ
Silver Nano คืออนุภาคของเม็ดเงินขนาดเล็กเล็กกว่าเส้นผม 1,000 เท่า คุณสมบัติของ Silver Nano เนี่ยผลิตมาจากแร่เงินจากธรรมชาติ ตัว Silver Nano เนี่ยมีประจุบวก เมื่อไปเจอประจุลบของเชื้อโรคก็เหมือนกับบวกกับลบเจอกันก็จับกันเลย เชื้อโรคก็ไปต่อไม่ได้ละ
ที่สำคัญผลการทดลองล่าสุดได้รับการรับรอง Silver Nano ฉีดครั้งเดียวออกฤทธิ์ได้นานถึง 14 วัน ซึ่งเพียงพอต่อการตัดวงจรเชื้อโรค
สามารถ ฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา กับเชื้อไวรัสไข้หวัดนก H1N1 ฆ่าได้ตั้งแต่ 95% ถึง 99% มันก็ยังคงอยู่ได้ 14 วัน
นาโนไนน์ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า